วันนี้นะคะน้องพีจะไปพาไปดูงานงิ้ว ปี66กันนะครับนี่น้องมีมายากลด้วยนี่ ดึงออกไปกันอ้าวสรุปนิ้วโป้งอีกอัน ช่วงเย็นจะเป็นการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่รอบลำนารายณ์ ตามน้องวินมาได้เลยนะครับน้องวินจะขึ้นรถแล้วไป
โรงแรมนารายแกรนด์รัฐพลธุรกิจยนต์ศรีทวีมอเตอร์ห้างมิงหลี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สี่แยกลำนารายณ์นะครับเดี๋ยวขบวนนะครับ
บริษัทสหรถแท็กซี่จำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดสถาพัฒนาการ
ก็จะมาผ่านตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย
การช่างครับ แล้วก็ปัทมาต้ม
แล้วก็วนไปนู่นก่อนใช่ไหมตรงไปนู่นแล้วก็กลับมาแล้วก็วนกลับมาแล้วก็ไป
โสอรมลำนารายเกี่ยวลุงการเกษตรอู่กินดีการช่าง แล้วก็ช่องเจริญพืชไร่
นู่นแล้วก็
ค่ะนอกจากนั้นยังมีผู้สนับสนุน
มาแล้วก็ ไปศาลเจ้า
จำกัดธนาทรัพย์
ตอนนี้นะครับขบวนก็เริ่มมาถึงแล้วนะครับผม
ปัตไทยครับบริษัทซีจีเฟิร์สจำกัด รวมช่างเจียงกงร้านจิ้มหลีจันทร์ร้านชัยวิวัฒน์ลำนาลาย บริษัทแอปพายเคบริษัทประเทศไทยครับจำกัดกรทองจักรกล
มาแล้วก็
อู่รวมช่างแล้วก็ร้านแสงไทยการไฟฟ้าครับ
ลำดับต่อไป
อันนั้น ทำไมต้นไม้
สนับสนุนร้านละ 20 ตัวนะคะลำดับตัว 5,000 บาท
ยาวขนาดนั้นน่ะ ตอนนี้ขบวนก็มาถึงแล้วนะครับ
ร้านไฟวิวัฒน์ลำนาราย 2,000 บาท ลำดับต่อไป 3,000 บาทค่ะร้านนำเจริญรถไฟฟ้าผู้ลำนารายสวนสนามยนต์บริษัทจำกัดไทยบริษัทซีจีเฟิร์สจำกัดบริษัทจากไทยแทรกเตอร์จำกัดร้าน
ที่นำหน้าวันนี้ก็คือโรงเรียนชัยบาดาลนะครับ
ขบวนเริ่มแล้วนะคะเริ่มจากเจ๊เขาล้อโดยโรงเรียนชัยบาดาลวิทยาเสื้อแดงโรงเรียนศรีทางวิทยาคารวิทยาสถานชัยบาดาล
ตอนนี้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติครับ
จากนั้นโรงเรียน วงดุริยางค์โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะ แล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เดินตามมาค่ะ รถนะคะผู้สัญจรนะคะผู้ขับรถทั่วไปขอความกรุณาอยู่ใน ค่ะอยู่ในความควบคุมของตำรวจนะคะขอบพระคุณพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรชัยบาดาลได้ดูแลจัดระเบียบการจราจรขบวนจะเคลื่อนไปจนถึงร้านหลักชัย
ใช่ครับ ก็ผู้ที่ใช้สัญจรนะครับ รถที่เดินเส้นทางนี้นะครับ ก็ควรใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ ดูสัญญาณไฟเป็นผู้ถือค่ะเตาแตงดวงทองมงค มาแล้วตามมาแล้ว
วันนี้ดวงดีเลยครับ
ค่ะ
ตัดผม
ตรงนี้
จาก
สั้น
เป็นของศูนย์ฝึกนะครับ
ชัยบาดาลวิทยาค่ะ
แต่ตอน
ไซกี้ค่ะตาแดงติดไม้ ก็มาจากชัยบาดาลวิทยา นะคะขออภัยนะคะผู้ขับขี่รถจะต้องติดสักนิดนึงนะคะเราเริ่มขบวนแต่ว่าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ลำนารายณ์แล้วค่ะมาแล้วสิงโต
มาแล้วเป็นท่าอะไรจ้ะ
มังกร
เป็นของเป้
ค่ะ
ครับ
ขบวนจะเคลื่อนไปสู่หน้าปากไฟค่ะ
ไฮไลท์ของงานคือเจ้าแม่กวนอิมครับ
ของเจ้าหน้าที่นะคะไม่ใช่ว่ามาไฟเขียวแล้วจะไปถ้าเจ้าหน้าที่ ยังไม่ได้ ตัวก็ขอความกรุณา ทางเขียวขอความอนุเคราะห์ แล้วก็ การ ก็มีเสียงตกใจสิงโตลง
ขบวนแห่แล้วของกันแล้วก็จะ
ขอบคุณพวกเรานะคะที่ได้มาแนะนำการมาและก็มาดูแลจัดชุดจัดการ จัดรูปแบบการจราจรก็อยู่ตรงนี้เลยมีทั้งรถมีทั้งลูกๆจากโค้งไลท์ขอบพระคุณค่ะรถเจ้าแม่กวนอิมมาถึงแล้วนะคะ เป็นความสมมุติเจ้าแม่กวนอิมที่มาสายเป็นคณะต่อที่จังหวัดสระแก้ว ที่ตำตองมีน้องชายหนึ่งคนของนายพัชรผล
อันขบวนนี้นะครับก็เป็นการจับส้มนะครับ
ค่ะและ
เพื่อเอาเลิกเอาชัย
ปกติองค์เจ้าแม่ก็จะนั่งที่รถข้างหลังนี่แหละครับ เอาองค์เทียมมารูปปั้นนั่งแทนไว้ก่อนเพราะว่าองค์สมมุตินั่งรถกันใหม่แล้ว แล้วกับต้นเจ้าสัว
เราไม่เคยเล่นส้ม
เจ้าสัวแจกอะไรเอ่ย
เจ้าสัวคือคุณบุญช่วยคุณโสภาล้อตระกูล แจกส้ม จากตกจากร้อนนะคะแจกความเย็นๆเจ้าสัวกำลังแจกส้มค่ะเป็นผลไม้มงคลค่ะ ผลไม้มงคลเชิญนั่งได้อย่าลงมาจากฟุตบาทนะคะรถมันเยอะรถมันเยอะ
แค่นี้นะครับเจ้าของเจ้าสัวก็จะร่ำรวยมีสุข ประสบความสุขประสบความร่ำรวย
แล้วก็มีเจ้าสัวมีลูกหลานอยู่ในรถ
ใช่ครับ
ไปลูกหลาน
มีลูกหลานเยอะ
ใช่
อันนี้นะคะก็คือวงโยอาสัมนะคะก็คือโรงเรียนนักบินเอง
แจกทุกวันเลยค่ะขอบพระคุณนะคะเจ้าสัวคุณบุญช่วยน้องตระกูลจากนารายณ์ศรีต้นแบบ
นั่นน่ะ
ผู้หญิง
พระโสภาพองมาแล้ว5 วง
ผู้หญิง
วันนี้คุณโสภามา
สวยที่สุดในโลกเลย มีลูกหลานเต็มเลยในรถเต็มเลย
วันนี้ไม่มีคาราโอเกะให้ร้อง
ใช่ใช่
เจ้าสัวบุญช่วยวันนี้ร้องไม่ได้
เดี๋ยวเอาเป็นว่า
สวัสดีครับโอ้
โรงเรียน
ส่งไป
อันนี้เป็นนางฟ้าใช่ไหม
ครับผมครับอันนี้ของโรงเรียน
ใส่ อะไรที่ค่ะ นางฟ้าทีมลำค่ะ
นะครับ ของเราชาวอำเภอชัยบาดาลกันทุกท่าน
ข้างหลังนี้ลำนำมาโดยเหล่าโก้ส่วนเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ลำนารายณ์ครับ
อยู่ในรถนั่งได้
นายปัญญาค่ะขอบพระคุณเทคโนโลยี ความเป็นสิริมงคล ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ นะคะทั้งสี่ด้านเนี่ยค่ะ ท่านสามารถดูการแสดงสิงโตมังกรชุดเล็กได้ตรงนี้อีกสักครู่ค่ะ
ที่สี่แยกนี่แหละ นะครับ
แล้วก็มาแสดงสองครั้งเลยนะคะ
สองครั้ง ทั้งไปทางนู้นกลับมาแสดงกลับไปทางรถไฟกลับลงก็แสดง
ใช่ค่ะ จากนี้ไป ขบวนจะไปเลี้ยว
ปีนี้เป็นปีแรกครับที่มังกร กลับมาแสดงที่สี่แยกไฟแดง
ก็เคลื่อนตัวไป
อันนี้นะครับก็เป็นชุดแค่เล็กๆนะครับเขากำลังมาแล้วตรงนู้นนะครับ
ค่ะไปที่ ทางรถไฟเนาะไปกักตัวที่นั่น แล้วก็กลับมาที่นี่แสดงอีกเป็นชุดที่สอง
เป็นแค่ชุดเล็กๆนะครับ ชุดใหญ่ต้องไปดูที่ศาลเจ้าเดี๋ยวน้องวินจะพาไปดูที่ศาลเจ้านะครับ
ครับผม เพราะการแสดงของศาลเนี่ยก็อยู่ที่ ผู้ที่ควบคุมก็จะวาดลวดลายภาพวิจิตรม้วนไปม้วนมาจากที่แยกนี่แหละนะครับแล้วก็พอถึงขบวนรถวิ่งก็จะผ่านฉากของชุดมังกรไป
โชคชัย ถ้าจะมาบอกว่าอะไรแสดงก่อนบอก
เอ้าสิงโตแสดงก่อนเพราะส่งสัญญาณมา
สิงโต ค่ะอย่าลง ไปจาก ผิวจราจรนะ
ท่านให้รถขบวนผ่านไปก่อนไหม
ค่ะ ค่ะสิงโตมังกร ตอนนี้สิงโตแสดงแล้วนะคะไฟไม่ค่อยสว่าง ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองของเราตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะค่ะจุดร่ำรวยเงินทอง
ครับจุดสี่แยกนี่เป็นจุดที่ว่าหัวใจของศาสนา
ค่ะชุดที่หนึ่งไปแล้วมังกรพ่นไฟ
แสดงภาพพื้น
ค่ะทีนี้ชุดเล็กนะคะ
นะครับ แต่ถ้าดูชุดใหญ่ต้องไปดูที่
ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลำนารายณ์อ้าวช่วยกันปรบมือให้หน่อย
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ
ปรบมือให้หน่อยค่ะการแสดงชุดที่หนึ่ง
การสมศรี มังกรเขียวกับมังกรทอง
มังกรทอง
อาจารย์รู้ไหมว่าตัวไหนตัวเมียตัวผู้
ไม่ทราบอะค่ะ
ตัวเขียวหรือตัวเมีย
จริงๆอะมันเขียวจะไปพ่นไฟเลย
ก็ทาปากด้วย
อ๋อตาปากเลย ค่ะ
เขาจึงเรียกว่ามังกรทองก็คือตัวผู้
ค่ะ ตัวผู้
นะครับผมว่าตัวเมียก็เป็นสีเขียวนี่แหละเขาทาปากแดง ตอนนี้คือว่าไหว้สี่ทิศภาพต่างๆที่เราแสดง
ค่ะ นะคะแสดงรำไหว้สี่ทิศนะคะ
เพราะจุดตรงนี้จุดเรียกว่าจุดสี่แยกเลยนะ
สี่แยกของบ้านเราเนาะแต่ไหนแต่ไรอยู่ตรงนี้แหละนะคะ
ใช่ ตามปกตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการแสดงปีนเสาที่ตรงสี่แยกนะ
ใช่
มังกรขึ้นเสาก็คืนนี้ก็จะพ่นไฟ
ใช่
พอพรุ่งนี้เช้านะครับเราก็ต้องเอามังกรมาพ่นน้ำเพื่อดับ
พ่นน้ำดับไฟ
ไฟ ใช่
ใช่
ไม่ได้พ่นอะไรแต่จะไปพ่นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นารายณ์
เจ้าพ่อเจ้าแม่ค่ะ
ครับและตอนเช้าก็ต้องไปพ่นทำที่พักอะไรตรงโต๊ะตรงรถของเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
สีเหลืองนะครับเปรียบเสมือนมังกรทอง
ต้อง เข้าใจ
ส่วนสี
ใช่ไหมคะ
เขียวนะครับเปรียบเสมือนมังกรเงิน
ตรงใหญ่
หมายถึงเงินทองจะได้ไหลมา
เอาละครับท่านเลขาของ อำเภอก็บอกว่าวันนี้เราไหว้ที่นี่นะครับ ที่กวนอิมนะครับเดี๋ยวขากลับเดินกลับมาก็ต้องกลับมาไหว้ที่นี่ขอบพระคุณ
ตรงนี้อีก
นะครับ ตรงนี้เลย
นะคะ ท่านที่ต้องการชมชุดใหญ่ไปที่ศาลเจ้านะคะท่านที่ต้องการชมชุดใหญ่ไปที่ศาลเจ้าค่ะและขณะนี้รถ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมจอดรออยู่ตรงนี้แล้ว
ตอนนี้จอดให้คนได้เข้าไปถ่ายรูปนะครับเข้าไปชมโฉมขององค์สมมุติของเจ้าแม่นะครับ
โอ้เป็น
มาดูนะครับเดินตอนนี้จะไม่มีการเคลื่อนไหวของการจราจรใครที่จะถ่ายรูปขององค์ของเจ้าแม่นะครับ
เอาแล้วค่ะ
ก็ไปถ่าย
มังกรต่อไปแล้ว
อ้าวเสกแล้วเคลื่อนที่แล้ว
ถ้ายังไม่จุใจนะคะขบวนถัดมาขบวนอะไร สามตัวที่ทางรถไฟจะกลับมาแสดงตรงนี้อีกจะกลับมาแสดงตรงนี้อีก
ครับ ผมเห็นมังกรและมังกรทองด้วย มังกรเขียวไม่